สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ บริษัท Orsted ยื่นฟ้องคัดค้านคำสั่งระงับโครงการพลังงานลมในทะเล มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์ของสหรัฐ บริษัท Ørsted จากเดนมาร์กและพันธมิตรร่วมทุน Skyborn Renewables ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเขตโคลัมเบีย สหรัฐอเมริกา เพื่อคัดค้านคำสั่งระงับใบอนุญาตเช่า ในโครงการ Revolution Wind มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์ รัฐบาลสหรัฐ ภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้สั่งระงับโครงการลมในทะเลขนาดใหญ่ 5 แห่ง เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2025 โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติ จากการรายงานของกระทรวงกลาโหม เพนทากอน เกี่ยวกับการรบกวนสัญญาณเรดาร์ โครงการ Revolution Wind ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งรัฐโรดไอแลนด์และคอนเนคติคัต มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 87%โดยมีการติดตั้งฐานรากทั้งหมด และกังหันลม 58 จาก 65 ต้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว Orsted ต้องการขอคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว Preliminary Injunction เพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อได้ โดยแย้งว่าคำสั่งระงับดังกล่าว ขัดต่อกฎหมาย และจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อโครงการที่ใกล้จะผลิตไฟฟ้าได้ภายในปี 2026 นี้ นอกเหนือจาก Revolution Wind แล้ว โครงการ Sunrise Wind ของ Orsted ในนิวยอร์กก็ถูกระงับเช่นกัน ซึ่งทางบริษัทกำลังพิจารณาแนวทางทางกฎหมายเพิ่มเติม ขณะที่บริษัทพลังงานอื่น อย่าง Equinor และ Dominion Energy ก็ได้ยื่นฟ้องต่อสู้ในลักษณะเดียวกัน การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งระหว่างอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน และนโยบายของรัฐบาลทรัมป์ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมพลังงานฟอสซิล
U.S. District for the District of Columbia. The Trump administration suspended leases on December the 22nd for five large offshore wind projects. They are under construction off the U.S. East Coast. The administration cited national security concerns, sending shares of offshore wind companies plunging. It was another blow for offshore wind developers, which have faced repeated disruptions to their multi-billion dollar projects under Donald Trump. He said he finds wind turbines ugly, costly, and inefficient. Ørsted said in a statement on Friday that Revolution Wind was about 87% complete, adding that at the time of the lease suspension order, the project was expected to begin generating power as soon as this month. Squeezed by inflation, higher interest rates, supply chain delays, and regulatory headwinds, Ørsted last year raised $9.4 billion.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ